พอคำว่าถามมาคือ มันรูปเป่าได้คือกันเลย
อืม
ได้คือกันนะ
ได้คือกันแม่นบ่ปู่
ได้คือกัน ขั้นบ่ถามมาคือกันมันเป็นไปบ่ได้ดอก มันถือเป่านะ มาเก่าเงามันถามมาคือกันมันจังเป่าได้
โอ้มันสามัคคี
มันจังทอกันจากว่าเรื่อง
มัน สามัคคีแล้วค่อยเป่าได้เนาะปู่เนาะ
แม่อีหลีละ ของแท้แน่นอน
ครับผม
เอาข้อไปประกันไป
เอาข้อเป็นประกันได้ติปู่
ข้อบักเสียอื่น
ครับ
ขั้นบักเสียอื่นบ่หัว เนาะ เอาข้อบักเสียอื่นเป็นประกันก็อีนั่งบอก
เอาข้อเหลียงๆนี่ติปู่
โอ้ตัดข้อไปเสียดายถอยแล้ว
<laughs>
เสียดายใช้ถอยแล้วมาผู้หายไปแล้วบักเสียอื่นเสียดายถอยแล้ว เข้าใช้เป็นหางเราบักเสียอื่นมาให้พอใจ มันคือไรหรือบักเสียอื่น มันธรรมดาว่าถุงเนาะเลยก็เลยดำก็ดำใช่ว่าคือหรอก
บ่รอคือปู่
ท่านพ่อฉันโอ้
บ่รอคือปู่เนาะปู่เนาะ
สง่า มาเข้มเลยร่างหนักเนาะ พ่อใช้รอเลยบ่เชื่อร้องเบิ่งดู
ครับ
งวดถึงมาเนี่ยพ่อสิใช้ง่ายๆขาเบิ่ง
<laughs> ครับ
ครับผม
บาดนี้อยากถือข้อขาดมา
เออ
เสียใจโน่โน่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
เบ้าไปทั้งทางเราบักเสีย คำว่าเบ้ากับบ่ได้หัว ขั้นบ่ตกหัวกับบ่ได้อาบน้ำเนาะ
ครับผม
ครับ
เพราะว่าขัวมันพาปีนน้ำบ่อาบจักเทื่อสิข้านอาบ ตกขัวแล้วมันก็ต้องได้อาบเพื่อน้ำมันตกขนาดมันบอกว่า เพราะฉะนั้น อาหารแรงวันไหม ลูกหลานจะไปก็ไปไม่ไปก็ช่างพ่อจะขี่รถคันขาวไปกับอีนางนักขาขาวเลย
ครับ
นะ
ครับผม
ให้ติ๊กด้วยเอาก็คือให้ติ๊กจักบาท เอาก็คือให้ติ๊กอีนางรักค่ะโอ้ยของขวัญวันเกิดว่าค่ะ
ของขวัญวันเกิดติปู่
มือผมตัวพอหักเขาแล้วมือบอกว่ามือจะกระดาษบ่เอาไปไว้ อันนี้ว่ามือ อันนี้มืออันนี้มือแล้วอันนี้มือ เดี๋ยวเขาจะให้ติ๊กวันเกิด เอาไปวาง เอาไปนั่งอ้าวค่ะ Happy birthday ทุกเขาใช้เทียนบ่แม่นบ่
จ้าปู่
ใส่เทียนติปู่
เทียนหาคู่มา
ห้าคู่
จ้า
เอาบ่มีติ๊บ ว่ามันสิหายเงินหายติ๊บนี่
ปู่ลอตเตอรี่มาส่งแล้วจ้า
มาชงโตถือได้เด้อล่ะหาเก้าว้ายแม่งบ่ล่ะ แม่งแล้วล่ะ ว่าคือว่าจังค่ะคือนั่งกองกอ อันนี้เดี๋ยวไข่ตื้อคือนั่งราชาก่อน เอาไปชุดบ้านเกิด พ่อเขาบอกเที่ยงนี่หรอกเที่ยงนี่ละหาคู่นั่นน่ะ มึงจักว่าหาคู่นั่นของขวัญบ้านเกิด Happy birthday to you พวกนี้เขาว่า เนาะ พ่อขอเป็นเงินใดว่าได้แต่เขาหนักเอาไว้เอาไว้ เอาไว้ก็อีนั่งหนักหน่อยเห็นบ่ เอาเทียนให้เพราะว่าเป็นของขวัญวันเกิดเนาะ แต่กันค่ะ ทั้งรักอีนั่งหลาวามืออื่นจะไปเก็บลอตเตอรี่ใช่ไหม
ครับผม
วัดโพชัยเตาโอเคได้เลยไปแจกตรงไหนรู้ไหมนี่
ตัวไหนครับ
ใครๆก็อยากรู้เข้าใจไหมเข้าใจไหม95
ครับ
95
95แม่นบ่ปู่
แบบนี้ไปว่ะ
ได้ยินแล้วครับ
พักกันอยากหูจักร้าย คือให้มันได้บ้าง
15เด้ปู่
95กันยังว่า อันนี้พ่อเราเรื่องแจกลอตเตอรี่พ่อว่าได้บอกเรื่องนี้แบบนี้
ติโอ้ครับ
เลยพ่อบอกคิดหาตัวเดียวเลยล่ะ
<laughs> บอกก็ยัง15ตัวเดียวคือเก่าแม่นบ่ปู่
พ่อบอกคิดหาตัวเดียวแต่ว่า95นี่ลอตเตอรี่
ครับผม
ไม่ได้บอกเลยได้บอกลอตเตอรี่เลย
ครับผม
ให้เอาลอตเตอรี่ไปแจก90ใบ
ครับผม
แจก90ใบแจก95แล้วก็95พอมาพ่อเลย95 59มันแพงอีนั่งว่า
ครับ
ไปถามคือเมื่อแล้วมันบ่มือ เอา90ได้ว่าพอบ่ได้เอา95กันยังว่า บ่พอ90ก็ตามเอา95กันยังว่า
บ่พอ90ก็95เนาะปู่เนาะ
เอา95แต่95กับ59แค่นี้จบค่ะ
จบข่าว
ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ปู่
95
ปู่จ๋า
95มือแค่นั้น
ของวิยดาจ้ะ
ของอีรังวิราดาบอก
จ้า
ถามว่าอีรังวิราดาคือมือโชคมือรามือโชคมือหมามือเขาถือเรื่องหายว่ามือ พ่อเอาโตได้ พ่อได้ค่าเครื่องบิน9 เกิดชูค่าเครื่องบิน9เกิดชูเหมือนเดิมเนาะ
อันรถอันเขามาตำคันนั้นแม่นบ่จ้ะปู่
รถคันนั้นบอก
จ้า
9 เกิดชู ได้แต่9 เกิดชู รถคันมาต่ำแม่งบ่พอมันต่ำเลย970
จ้า
เนาะ เข้าใจ ไม่มีปัญหา แต่โชคอยู่แล้ว
จ้า
จากมือโชคใหญ่ด้วย
จ้า
บอกเขาด้วยนะ
จ้าสองหัวแล้วปู่บ่เข้าใจ
เขาบอกใจ มึงว่าจะตั้งใจว่าใจต้องเข้าไปจัดการ
จ้า
มันเป็นงาน คือเราก็หายเงิน รักเล่นว่ะเล่นครับพอบอก เอาจังคือ อีนางอีกาดาเขาไม่ให้พ่อจะให้เอง
จ้า
พ่อจะให้เอา95ไปเลย เอา95ไปเลยมาลูกนะ
จ้า
ถึงเวลาแล้ว เอาไปว่าเมื่อเขาคือให้ว่าขั้นเขาก็ให้พ่อคือให้เอง เนาะเข้าใจไหมลูกเนาะ
จ้า จ้า
ไม่มีปัญหามา ได้หรือหรอกพ่อคือให้ว่า แค่คือเก่า หวานคือเก่าบักเผาเนา
มื้อนี้ติ
พอบักเผาคือเนา เนามันก็หวานเลยบักเผาเนา บักเผาเนาก็หวานคือเก่า
หวานคือเก่าสวนเก่าแม่นบ่ปู่
เนาะ มะพร้าวสวนเก่ามะพร้าวสวนเก่า
ครับผม
บักเผาเนาแต่ก็หวานคือเก่าเนาะ
ครับผมครับ
มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายเอาไปคือรถมันถือว่าทันมันถือคำก่อนเด้อ
ครับผม ไปขึ้นรถคันขาวปู่เนาะปู่เนาะ
อาพอถือไหวพ่อมา ให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาเด้อเด้อจะเริญจะเริญทั่วหน้าทั่วตา
สาธุสาธุปู่ ช็อตเด็ดๆครับมื้อนี้ปู่กะมีแนวทางหลายอย่างทึ่งเอาเป็นอาหารต่างประเทศรายวันก่อนนะครับเนาะต่างประเทศมื้อนี้ครับอาหารเย็นนะครับเด้อฟ้าวไปจัดด่วนครับผม <coughs> ฟ้าวไปจัดด่วนนะครับ โอ้ไปแล้วบ่ครับ41โอ้ยลาง รอบพิเศษเนาะครับเนาะไปแล้วทะเบียนเอสรถยิ้มเนาะครับเนาะ41ไปแล้วครับมื้อนี้ก็ไปซ่อมทั้งนาแล้วครับไปซ่อมไอ้น้ำมันครับ เปลี่ยนสายพานแอร์นะครับเอาเปลี่ยนสายพานไอ้นะครับเนาะเปลี่ยนสายพานไอ้หยังเขาเอิ้นครับผมไปแล้วครับ41ไปแล้วครับเด้อก็จะลืม06อีกละครับผม ครับมาเข้าเรื่องครับก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะครับ ต่างประเทศมื้อนี้ปู่บอกว่าจะให้น้องนัชชานะครับเนาะน้องหญิงครับพาปู่ไปเที่ยวอีกครับขึ้นรถคันของปู่ไป มื้อนี้จะไปได้หลายคนนะครับเด้อสำหรับต่างประเทศเพื่อนบ้านมื้อนี้ครับ ครับผมสวัสดีครับต่างประเทศเพื่อนบ้านมื้อนี้ครับปู่บอกให้ขี่รถคันขาวของปู่ไปนะครับเด้อ1684ครับ1684นะครับพี่น้องครับ ครับผม1684ปู่บอกว่าจะไปได้หลายคนนะครับเด้อ ปู่ติดใจ เมื่อคืนนี้ปู่ก็ให้น้องหญิงพาไปเที่ยวนะครับเนาะมื้อนี้ปู่อยากไปอีกปู่ติดใจจะให้ขี่รถคันขาวทะเบียนรถคันขาวก็คือ1684สำหรับต่างประเทศมื้อนี้เด้อครับเด้อสำหรับต่างประเทศมื้อนี้ก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีความหมายครับสำหรับต่างประเทศครับก็อย่าลืมปู่ว่าปู่กินบักพร้าวปู่สันน้ำบักพร้าวเนาะครับเนาะ น้ำบักพร้าวสวนเก่าเด้อครับเด้อน้ำบักพร้าวสวนเก่าแซ่บหลายครับก็คือ90คือเก่าแหละครับอย่าลืม90นี่ครับครับสำหรับค่าอาหารเย็นนี้ครับก็ติดสร้อยหอยตามมานํครับเด้อครับ0990นี่แหละครับกับทะเบียนรถคันของปู่1684ครับพี่น้องครับมื้อแลงปู่บอกว่าสิลูกหลานสิได้ไปนำได้หลายคนครับแอดยิ้มก็ต้องไปหรือว่าแตงโมก็ต้องไปครับเพราะว่าแอดยิ้มก็ว่าให้แอดยิ้มไปนำแหน่ปู่พ่อได้ค่าซ่อมรถคืนเนาะครับเนาะครับผม ครับ กะทะเบียนรถคันของปู่ก็คือ1684จะให้น้องนัชชาเป็นคนขับน้องนัชชาก็อายุ10เกิดวันที่21เนาะครับเนาะก็อายุ19ปีก็อย่าลืมครับ90 1684ครับผมอันนี้สำหรับอาหารมื้อนี้ตอนค่ำๆแลงๆพุ่นแหละครับไปฮอดดึกๆเดือนๆครับก็พิจารณาเอาทางช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับวันที่1ที่จะฮอดนี่เนาะครับเนาะวันที่1ครับผมก็อย่าลืม ปู่บอกให้ยิ้มมื้อนี้ยิ้มเอารถไปซ่อมนะครับเนาะปู่บอกให้ยิ้ม เอารถคันของยิ้มไปขายออกครับไปขายออกเอาคันใหม่มาปู่ว่า มันอายคนปู่ว่า ให้เอารถคันของแอดยิ้มไปขายออกเด้อพี่น้องเด้อครับปู่หัวปู่เว้าสองมื้อแล้วครับมื้อนั้นมื้อวานนี้ปู่ให้เสี่ยเอกซื้อขี่ไปซีเนื้อครับเอารถคันของยิ้มไปแก้เอาครับมื้อวานนี้ออกเบิดมื้อครับทะเบียนรถคันของยิ้มครับ ออกเบิดมื้อ06เนาะครับเนาะครับมื้อนี้ครับปู่บอกให้ยิ้ม ให้ไปขายออกวันที่ครับออกงวดนี้นะครับไปขายมันทันงวดนี้ครับเอาไปขายออกเด้อครับเด้อฟังดีๆเอาไปขายออกให้มันทันงวดนี้ให้ปู่บอกให้ไปซื้อเอาคันใหม่ครับผมกับพิจารณาดีทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผม สำหรับมื้ออื่นนะครับเนาะแม่ครูเพิ่นก็ได้ถามปู่ปู่ก็บอกว่ามื้ออื่นแม่ครูจะพาลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับเนาะนำต้นผ้าป่าครับไป วัด โพไซวัดโพไซก็คือวัดบ้านเต่าไหเนาะครับเนาะแต่ก่อนๆครับแม่ครูก็เคยพาลูกศิษย์ลูกหาไปร่ำถวายอยู่ต้นแม่ตะเคียนครับ FC คือสิได้ร่วมบุญกันมาหลายเทื่อแล้วนั่นบ่ครับวัดโพชัยครับบัดนี้แม่ครู ถึงเวลาอีกแล้วที่แม่ครูจะได้นำปัจจัยไปซอยพระหลวงพ่อที่เพิ่นประจำอยู่หั่นซอยเฮ็ดซอยสร้างสุดนั้นแม่ครูเพิ่นก็เอาไปซอย เอาไปเนาะครับเนาะให้หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดโรงจอดรถครับก็เห็นอยู่เนาะครับเนาะโรงจอดรถที่มีแขกไปไทยมาก็ได้จอดรถอยู่ในวัดแหละครับครับ บัดนี้มื้ออื่นครับ ปู่สิให้แม่ครูเนาะครับเนาะหยิบลอตเตอรี่95เด้อครับเด้อไปแจกวัดโพชัยครับวัดโพชัย90ใบเด้อพี่น้องเด้อครับ90ใบครับผม ให้หยิบลอตเตอรี่ไปแจก โอ้95ใบครับ95ใบเนาะครับเนาะ ให้ไปหยิบ95นี่แหละครับ59บ่มี95 95บ่มีให้59 90บ่เอา90ปู่ว่าบ่เอาให้คันบ่มี95ก็ให้ เอา59ครับฟังดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผม โอ้ออกแล้วออกแล้วจัดอีกครับเลขปู่นี่คือออกเบิดมือครับครับจัดเลยครับ ครับผม ครับตัวใดปู่ที่เว้าฮอดเว้าถึงเนาะครับเนาะจะมีรางวัลอยู่ตลอดให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนี่ครับมื้ออื่นครับสำหรับ FC ท่านใดเนาะครับเนาะจะไปร่วมบุญกับแม่ครูที่วัดโพชัยหรือว่าบ้านเต่าไหก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อครับแม่ครูเพิ่นจะได้นำต้นผ้าป่าครับนำต้นผ้าป่าไปซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่วัดโพชัยหรือว่าวัดบ้านเต่าไหเนาะครับเนาะครับกับ FC ท่านใดครับอยากไปร่วมพิธีร่วมงานก็ขอเรียนเชิญครับครับผม ครับแม่ปู่ก็ให้แม่ครูเนาะครับเนาะหยิบลอตเตอรี่9559แล้วครับไปแจกครับ อันนี้ยิ้มกับบ่รู้เด้อครับเด้อครับเนี่ยนี่ยิ้มกับบ่รู้ครับว่าเลขตัวใดปู่ให้อาซีเนาะครับเนาะแอดยิ้มกับบ่รู้แอดยิ้มกับบ่กล้าถามเพิ่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นครับครับผมคันเพิ่นบ่เว้าออกมาแอดยิ้มก็บ่กล้าถามเพิ่นครับเพราะว่าปู่ให้เพิ่นครับ ให้จากปู่จะให้เพิ่นตัวใดแต่ว่า FC แต่ละท่านมาครับบางท่านก็ให้คือกันครับเพราะว่าโชคแต่ละคนบ่คือกันเพิ่นอาจจะได้รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ครับหรือว่าเลขท้าย2ตัว3ตัวหรือว่าเป็นเลขหน้าเลขท้ายเนาะครับเนาะบางท่านอาจจะบ่คือกันครับคันเพิ่นบ่อยากบอกครับแอดยิมก็บ่ไปถามเพิ่นครับเพราะแนวแล้วนอกจากเพิ่นว่าเพิ่นจะแบ่งปันครับแอดยิมค่อยจะมาเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้ครับปู่ก็บอกตัวนี้แหละครับ ว่า ให้แม่ครู่ไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาล95 9ไปแจก95ใบเนาะครับเนาะเอาไปแจกอยู่บ้านเตาไหครับ90บ่เอาดิครับ90ปู่ว่าบ่เอาคันบ่มี95ก็เอา59ครับผม ครับผมโอ้ครับแอดยิมกับบ่ดูนะครับเด้อครับผมคันแม่ครู่ว่าแม่นก็แม่นครับเพราะว่าจากอาซีแอดยิมก็บ่ได้ถามเพิ่นครับเพิ่นก็บ่ได้บอกแอดยิมเนาะครับคันแม่ครู่ว่าแม่นก็สิแม่นตัวนี้แหละครับครับผม ครับก็พิจารณาเบิ่งพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผม ครับผม ครับผม ครับ กะพิจารณาคักๆ เด้อครับเด้อ ทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัล นี่แหละครับ ถึงเวลาปู่ก็จะบอกคือว่าเลขลอตเตอรี่เลยครับ 95 แม่นบ่ครับ 95 ที่เอาไปแจกวัดโพธิ์ชุมครับ กะพิจารณาคักๆ ทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผม ครับ ก็อย่าลืมครับ สัญญาใต้ต้นบักขามใหญ่เด้อครับเด้อ 970 ปู่สิให้น้องนัชชากับนาคน้อยครับ แจกตั้งแต่หางมาหาหัวครับ ก็อย่าลืมครับ อาจจะเป็น 90 ก็ได้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บางเทื่อปู่เฮากะบังๆ ไว้ครับ ก็ฟังคำเว้าคำจาของปู่ดีๆ ครับ ทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับ ก็ขอ FC ทุกๆ ท่านนะครับเด้อ ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ มื้อแลงครับ อย่าลืมเก็บดอกไม้ขึ้นหิ้งพระ หรือว่าสักการะบูชานะครับเด้อ ขอโชคขอหมานครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจากองค์ปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาครับผม โอ้ ครับ กะ ครับผม มื้ออื่นครับ กะยังบ่รู้ว่าจะออกไปเวลาใดเด้อครับเด้อ กะยังบ่รู้ว่าจะออกไปเวลาใดครับผม กะแล้วแต่แม่ครูครับ เพิ่นจะพาลูกศิษย์ลูกหาไปเนาะครับเนาะ กะจะไม่มีไปรำถวายต้นตะเคียน ขอโชคขอลาภคือเก่าครับ กะบ่รู้ว่าสิให้เฮ็ดจั่งใดตามขั้นตอนใด ก็รู้จักแต่ว่าแม่ครูจะพาลูกศิษย์ลูกหานำต้นผ้าป่าครับ ไปซอยวัดโพธิ์ชัยเนาะครับเนาะ ครับ ก็ขอให้ FC ทุกๆ ท่านที่ร่วมบุญกับแม่ครูมาครับ หรือว่าทั้งหอปู่ตา หรือว่าปู่ชีปะขาว หรือว่าทางช่องทุกช่องเนาะครับเนาะ หรือว่าเป็นช่องยิ้ม หรือว่าทุกๆ ช่องครับ ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ กับตัวเลขของปู่ครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ครับ อย่าลืมกะหลายคำเว้าของปู่ที่เป็นจะตาออกเนาะครับเนาะ ก็หนึ่ง ก็ว่า 970 970 ปู่สิให้น้องนัชชากับนางนาคน้อยแหล้วครับ เฮ็ดบัตรคิวครับ เฮ็ดบัตรคิว เฮ็ดบัตรคิวแล้วให้นาคน้อยกับน้องนัชชาเป็นคนแจกตั้งแต่หางมาหาหัวครับ ก็ทุกคำเว้าคำจาของปู่ก็พิจารณาดีๆ ครับผม ครับ ตัวเลขของปู่ก็ยังเป็นนี่แหละ 9590 เห็นบ่ครับ 590 590 ก็เป็นความสูงปู่เวสสุวรรณเด้อครับเด้อ 590 กับปู่ก็ปล่อยมาแต่ใดแต่ใดครับ ก็อย่าลืม 590 ครับ เป็นความสูงองค์ปู่เวสสุวรรณครับผม ก็พิจารณาคักๆ ทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับ เพราะว่าอาจจะออกตรงๆ ก็ได้ครับ 095 หรือว่า 590 เพราะว่าเป็นความสูงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ปู่ก็เว้าหาทุกงวดเด้อครับเด้อ ก็ขอให้ FC ทุกๆ ท่านครับ โชคๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อฟังคลิปปู่ตาหรือว่าฟังคลิปแอดยิ้มแล้วครับก็ให้ปู่ไปเข้าฝันเด้อครับมื้อแลงครับไปบอกเลขเป็นตัวๆเป็นตัวเลยครับเอาโชคเอาหมานครับให้ได้โชคได้หมานครับขอบารมีปู่ครับดลบันดาลไปให้เข้าฝันบอกเลข FC ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานทุกผู้ทุกคนครับบอกตรงๆ3ตัวโลดมันก็จะลงทุนหน่อยเนาะครับเนาะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับมื้อนี้ปู่กะทวงทะเบียนรถแอดยิ้มอีกก็เด้อครับปู่บอกว่าให้แอดยิ้มเอาไปขายให้เอาไปขายออกรถงวดนี่ปู่ว่าครับกะพิจารณาคักๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อมึง140กระดังมากครับกันบ่ครับ40กับ40ก็คันได้ออกเด้อครับ06หรือว่า16จังซี่ครับก็พิจารณาเบิ่งหรือว่า64ครับเพราะว่าทะเบียนรถก็4106แม่นบ่ครับก็ ครับผมก็พิจารณาครับนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับกามือแรงกับวันพระวันศีลก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งครับตัวเลขใดมันเข้าครับก็ทักทายมาบอกแอดยิมแน่ครับเพราะว่าแอดยิมก็อยากรวยนำอยู่ครับผม <laughs> ครับผู้ใดฝันดีๆครับบอกกันปู่ไปบอกไล่มาบอกแอดยิมนำเด้อครับผม ปู่ให้น้องนัชชานาคน้อยอ๋อเดี๋ยวครับแอดยิมอ่านกันได้ครับเด้อ ครับผม ครับอันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับพิจารณาเบิ่งครับอันคำใดปู่บ่มาแอดยิ้มก็ทวนให้สำหรับผู้เพิ่น บ่ได้เบิ่งคลิปฟังคลิปปู่ครับก็พิจารณาเบิ่งคลิปฟังคลิปปู่ดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับแอดยิ้มอยากให้ได้นำกันทุกผู้ทุกคนครับบ่ว่าเป็นเพราะว่าเป็นสายบุญของปู่เนาะครับเนาะ
ไปโคก่อน
โอ้เทียนน้องนัชชาเนี่ยบ่ครับเทียนน้องนัชชา5เหลี่ยมเนี่ยบ่ครับ5เหลี่ยมมันมี10ดอกเนาะครับเนาะมันสิบ่15บ่ครับพี่น้อง
หาเรียนไม่เยี่ยมอันเที่ยงหาคู่ค่ะ
เออ เทียน5คู่
หาคู่ไม่10เลย
10เหลี่ยมมันสิบ่ 15บ่ครับพี่น้อง
ค่ะ 15ละค่ะ
ครับโอ้ย 15 เด้อครับ
ไอ้เยี่ยมจำได้ปะค่ะทะเบียนรถไอ้เยี่ยม 4106แต่ได้หันละค่ะ10รถปูได้เยี่ยม
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
รถมาแดงปู
ครับ
บอกว่าขั้นขาวก็เอาไปล้างเนี่ยมันแดงจึงคือ
ครับผม ครับ FC พิจารณาครับเด้อร่างไว้ของขวัญวันเกิดน้องนัชชาปูเดให้เทียน5เหลี่ยมครับอันนี้ก็มีความหมายครับ4406ครับ4106ครับผมทะเบียน ครับเทียน5คู่ครับเทียน5คู่มันมี10เหลี่ยมครับผมพี่น้องครับ ครับผม ครับครับก็พิจารณาเบิ่งครับก็ขอให้ FC ครับให้ปู่เนาะครับเนาะไปดล ไปดลใจลูกหลานของปู่ที่เพิ่นสร้างบุญสร้างกุศลมานำกันครับที่ร่วมบุญร่วมกุศลมานะบ่ว่าเป็นทั้งแม่ครูหอมหวนหรือว่าเป็นทั้งช่องยิ้มหรือว่าทุกๆช่องเนาะครับเนาะครับดลใจให้เพิ่นไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลหยิบให้มันถึกตัวมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะหยิบตัวใดก็ให้ถึกตัวมีรางวัลครับผมให้ปู่ตาปู่ชีพขาวครับไปดลใจลูกหลานของปู่ที่เพิ่นร่วมบุญร่วมกุศลมาครับแอดยิมก็อยากให้ได้นำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับคันถืกทั่วประเทศเนาะครับเนาะครับคันตัวเลขของปู่ถืกให้ลูกหลานถืกทั่วประเทศลูกหลานเฮาคือสิม่วนคือสิซื่นครับผม โอ้บนพิเศษ 406 โอ้ครับโอ้ยออกไปแล้วติครับบนพิเศษ 406 ครับโอ้ยครับกะ FC ท่านใดครับสุกๆมันๆก็ดีใจนำเด้อครับเด้อครับนี่แหละครับปู่เฮาคันเพิ่นให้ครับก็จังซี่แหละครับคือแนวเพิ่นเหลียวเห็นเนาะครับเนาะเพิ่น ฮู้จักเบิดว่าตัวใดตัวใดออกบ่ออกครับอันนี้ก็แนวเพิ่นมาโปรดภายครับเพิ่นมาโปรดภายชาวโลกถือว่าเป็นความโชคดีของชาวมนุษย์เฮาเด้ครับ ครับที่มีองค์ปู่ครับมาเว้ามาจากับลูกหลานได้ครับอันใดบ่ดีเพิ่นก็เตือนอันใดบ่ดีเพิ่นก็บอกครับอันใดดีเพิ่นก็บอกเนาะครับเนาะครับหาบ่มีอีกแล้วครับหาบ่มีครับคันบ่มีแม่ครูแล้วครับจักสิหาไสล่ะครับมาเว้ามาจาสู่เฮาฟังปู่จักสิลงประทับร่างผู้ใดบ่มีครับบ่มีครับบ่มีอีกแล้วครับซ้ำปู่เฮามาโปรดภายครับมาพาเฮ็ดบุญสร้างบุญสร้างกุศลครับเฝ้าอวยหน้าเข้ามาเข้าวัดเข้าว่านำ หอยแขนแม่ครูหอมหวนเพิ่นสร้างบุญเด้อครับเด้อครับเพราะว่าคันบ่มีแม่ครูแล้วครับเฮาก็สิบ่ได้เว้าบ่ได้จากับปู่แล้วครับจักสิไปถามไสแล้วครับคันถามอยู่พุ่นแล้วครับอยู่หม่องปู่ยืนอยู่เพิ่นก็บ่เว้านำเด้ครับอยู่อั่น หม่องปู่ตาเพิ่นยืนอยู่เพิ่นก็บ่เว้านำเฮาแล้วครับก็มีแต่ควนธูปแล้วครับอยู่หั่นครับผมอันนี้ดีถือว่าเป็นความโชคดีของชาวโลกชาวมนุษย์ครับเฮาถามอันใดเพิ่นก็ตอบอันใดบ่ดีปู่เพิ่นก็บอกอันใดดีเพิ่นก็บอกครับผม โอ้แม่ครูให้ตัวใดก็ตัวเดียวกันนะครับแม่ครูหอมหวนมันก็ให้ตัวเดียวกันครับก็คือเนี่ยก็คือ970ไงมาแต่ใดครับก็คือ590ก็เป็นความสูงปู่เวสสุวรรณแล้วก็ผู้ใดมักเลขตัวเดียวนะครับ FC ท่านใดมักเลขตัวเดียวปู่ตาก็จัดให้เลยครับปู่สิบอกฮอดมือเลขออกเด้อครับเด้อก็คือ15ครับผมปู่จะบอกจนตัวเดียวจนฮอดมือเลขออกครับสำหรับ FC บ่มักเลขหลายตัวแล้วครับเนาะปู่จะบอกตัวเดียวคือฮอดมือเลขออกก็คือ15ครับผมครับก็พิจารณาคักๆนะครับเด้อบ่แน่ครับอาจจะเป็นคือ16งวดนั้นเด้ครับปู่ว่าแต่ปู่เว้าเล่นเอาออกอีหลีครับ16เนาะครับเนาะครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อครับมันบ่แน่ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างครับปู่เว้าไปคือเว้าเล่นครับผมแต่ว่า มันออกอีหลีเด้ครับกะกันไว้ก็เป็นตัวเลขบ่หลายตัวครับ ปู่ก็เว้าวนไปวนมาวนไปวนมาหาบางเทื่อก็อย่าลืมเด้อปู่ว่าครับ สัญญาใต้ต้นมะขามใหญ่พอซั่นว่าครับก็อย่าลืม ครับ ครับกะศรัทธาครับแอดยิ้มก็อยากให้ศรัทธาปู่นะครับเนาะก็แล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมศรัทธาปู่ก็ให้ศรัทธาด้วยใจเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าจะเอาหวังเอาแต่โชคแต่ลาภนำเพิ่นครับฟังคลิปเพิ่นได้ดีครับก็คือปู่เพิ่นเตือนแล้วครับครับเพิ่นเตือนว่าครับคนที่ผิดไปแล้วครับคนที่ผิดไปแล้วนะครับเนาะอันนี้แอดยิ้มเปรียบเปรยนะครับเด้อคนที่ผิดไปแล้วบ่แม่นว่ากลับมาทำความดีบ่ได้ครับปู่ว่ากลับมาได้ครับยังบ่สายยังบ่สายจากคนนะครับเด้อรู้จักว่าความผิดแล้วกลับมาสร้างความดีได้ครับปู่ว่าครับสร้างกลับขึ้นมาได้ครับกับพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อครับผม ครับผมบ่เป็นหยังครับ FC ท่านใดครับไปเที่ยวต่างประเทศบ่เป็นก็รอแต่เอารางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งแหละครับครับเอาแต่หวยรัฐบาลครับผมก็ดีแล้วครับครับก็ถือว่าดีเลยครับ ถือว่าครับคันเฮาบ่เล่นค่าอาหารกลางวัน หรือว่าต่างประเทศเฮาก็รอแต่เลขรางวัลที่หนึ่งหวยรัฐบาลของไทยนะครับเนาะครับถ้าหยิบเอารางวัลที่หนึ่งโลดครับผมครับผมครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ ครับ สวัสดีครับ หลังจากแอดยิมได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเด้อมื้อแลงครับปู่จะให้น้องนัชชาครับปู่ติดใจที่น้องนัชชาพาไปเที่ยวหมู่บ้านนี้มื้อนี้ปู่จะให้น้องนัชชาขับรถคันมาขาวของปู่ทะเบียนก็16 1684นะครับเด้อ1684ครับก็สำหรับ FC ครับท่านที่ไปเชียงโชคมื้อแลงนี้ครับก็ฟ้าวไปจัดไปหาไว้ครับกับเทียนหาคู่นั่นละครับค่าของขวัญวันเกิดปู่ให้น้องนัชชาครับก็ไปเว้าเอาไปตีเอาพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับมื้ออื่นครับสำหรับ FC ท่านที่จะไปวัดร่วมบุญกับแม่ครู่ที่วัดโพชัยหรือว่าบ้านเต่าไหเนาะครับเนาะก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อไปพ้อกันอยู่พุ่นก็ได้ครับอยู่วัดโพชัยบ้านเต่าไหครับ FC ท่านที่จะไปร่วมบุญหรือว่าจะไปเอาสลากกินแบ่งแม่ครู่เพิ่นจะเฮ็ดลงทานลอตเตอรี่อีกแล้วครับพี่น้องครับ คือว่าแจก90ใบท่านปู่ว่า หรือว่า95ใบนี่ละครับกับพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับปู่บอกว่าคันบ่มี95ครับคันบ่มี90ใบกัน95ใบก็เอา59ใบละปู่ว่าครับก็ขอ FC ทุกๆท่านโชคๆมั่นๆลำๆรวยๆกับตัวเลขของปู่ครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกับกราบขอสวัสดีครับ